อันนี้พี่น้องมื้อนี้สิมาแกงผักหวานเนี่ย ผักหวานกำลังออกพี่น้องเอ้ยงามงามอยู่ตลาด ผักหวานมันบินมาฮอดเยอรมันพี่ละพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่สิแกงผักหวานมื้อนี้ ใส่ไข่มดแดงกระป๋อง ไข่กระป๋องพี่น้อง กับอันนี่ โอ้ยปลาใส่ปลาแห้งอ่ะปลา ใส่ปลาย่างเอื้อยเพิ่นย่างฝากมาแต่สกลพุ่นละ ปลากด ปลาคอ อันนี้ปลาคอน้อยก็สิซ้ำนี่ละสิแกงเอาเจาะใส่ ไข่มดแดงสดฮ้อนๆพี่น้องตำพริก ต้มน้ำขึ้น ใส่ตะไคร้เข้าไปเลย เอาสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องมันมันมีแนวตายตัว แซ่บจังใดก็เอาโลด หอมใหญ่เข้าไปพร้อม ใส่มือนี่แหละเฮ็ดกินผู้เดียวเฮ็ดกินเองแซ่บๆนี่แหละ น้ำได้ที่แล้วก็สิ สีกปลาลงไปสันตัวพี่น้อง สีกปลาย่าง พุ่นโอ้ยกรอบๆย่างปลา อันแกงปลากรอบ พุ่นโอ้ยเสียงกรอบๆขอบคุณเด้อเอ้ยเอ้ย สิมาแกงอัน ปลาย่างใส่ผักหวาน แซ่บๆนี่ก็อุ่นข้าวข้าวเหนียวก็อุ่น ใส่ถุงนี่ล่ะ มันสิกินข้าวเหนียวกับแกงผักหวาน เอาน้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ใส่ต้นหอมลงไปก่อน เทลงไปโหลด หอม นี่ อันทั้งน้ำทั้งตอนอยู่นี่เลยพี่น้องไข่มดแดง โอ้ยใส่ทั้งน้ำทั้งตอนเข้าไปโหลด อืมอืม ขออนุญาตเคาะ เฮ็ดกับข้าวบ่ได้เคาะหม้อเคาะแหกเด้อคะล่ำคะล่ำ ล่ำม่วนๆโลด <laughs> นี่พี่น้องเอาเอาเอาน้ำเฮียไข่มดแดงไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดง เพราะว่าไข่มดแดงกระป๋องใส่ต้มลงไปในจังหน่อย นี่ก็ อืม ข้าวโพดอ้าวว่าสิแกงเอาเจาะนิดหน่อยคือเครื่องหม้อแล้ว มื้อนี้ข้าวโพดหวาน อืม กินของกระป๋องกินของกระป๋องพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าผักหวานสด บินมาตรงจากเมืองไทยพี่น้อง ได้ยินบ่พี่น้องเสียง ฝนอ้อๆอยู่ฝนโอ้ย คักขนาด ใส่น้ำปลาแดกลงไปก่อนดีกว่า อืมให้ปลาแดก หอมห้วยบัดนึงพี่น้อง เอาสนิทว่าบ่ซิม ได้กินว่าแซ่บโลด ผักอีตูก็อยู่ในช่องแข็งพี่น้องเอ้ย อภินันทนาการจากบงกช Channel เพิ่นเอามาฝากผักอีตูนั่น มื้อนี้ ใส่ลงไปเลย ต้องใส่ตอนแข็งๆนะมันจังสิแซ่บมันจังสินะคันเอาออกมาให้มันละลายล่ะมันสิบ่อน มันสิดำนะพี่น้องก็มันก็บ่ดำดอกเพราะว่าลวกแล้ว แต่ว่าใส่ตอน แข็งๆแล้วดีที่สุด ผักหวานใส่ลงไปเลยบาดนี้พี่น้องเพราะว่า เราปรุงรส แล้ว ปรุงรสเพื่อผักแล้ว ผักหวานยุบสุกแล้วก็ กินได้ บ่ได้ยากบ่ได้ซ่าเฮ็ดกับข้าว สูตรไผสูตรมัน แซ่บก็ว่าพอ เนาะพี่น้อง แนวใดมันแซ่บเฮ็ดไปโลด กับข้าวบ้านเฮานี่ล่ะแซ่บ ลาวๆนี่ล่ะ เฮ็ดง่ายอยู่ง่ายกินง่าย แต่ว่าเพื่อสิได้กินก็ไปพุ่นเด้อตลาด ไปตลาดอันพุ่นละ ตลาดอัน ที่ไลฟ์สดสู่เบิ่งนั่นล่ะผู้บ่ทันได้อันบ่บ่ได้เห็นก็ ไปอันย้อนเบิ่งเด้อตลาดนัด อืม หอมห่วยๆป๊าดสมา เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง อืมเอาได้แล้วได้แล้วมาเด้อมาเด้อมากินข้าวบาดนี้โอ้ยกับข้าวเหนียว ฮ้อน โอ้ยทวนๆอยู่ไอทวนๆอยู่ โอ้ย อืม เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง อืม แซ่บแกงฮ้อนๆ ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง แซ่บตัวละใส่ข้าวโพดไปนำ อันนี้เอามาเข้าสาก เอามาเข้ากล่องน้ำซื่อๆนี่แหละ เมนูนาก็คือตำหมากฟักแมวนี่แหละ มะม่วงอ่อนมะม่วงน้อยมะม่วงน้อยพี่น้อง สดๆจากเมืองไทยบินมามันบินมา ตุ้ยแก้วบองบาดเอ้ย แนวคัก โอ้ย เห็นไหม อืม อืม ปลาคอ ปลาย่างปลาย่างปลาคอพี่น้องอืม อืม ครับ เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เนาะ อยู่ดีไม่ยังทุกคนทุกคนเด้อ